สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนู แกงอ่อมนะคะรวมมิตรนี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกหั่นไม่ได้ตำนะคะ ไม่มี โคกค่ะโคกอยู่ห้องอันนี้ก็จะเป็นผักกาดดอกบ่ กาดดอกแล้วก็ซีลาวพี่น้องอันนี้สิมีซิ่งจี้กระดูกหมูอ่อนและก็เครื่องในไก่นะคะ เอาผม ตั้งน้ำให้เดือดนะคะพี่น้องแล้วก็ใส่ เครื่องแกงเครื่องหอมห้องลงไป นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทอดกระดูกหมู กับทอดเครื่องในไก่นะคะ ฮะ บริถูก ต้มให้มันเดี๋ยวกับเฮ็ดเองนะเดี๋ยวต้มให้รอให้มันเดือดให้ความหอมมันออกมานะพี่น้องพี่น้อง เดือดแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปคือใส่ วัตถุดิบของเราเครื่องในนะคะ กระดูกหมูเนี่ยขอเอาไปต้มก่อนด้วยพี่น้อง ให้มันออกเปื่อยๆได้หน่อยมันยังสุกพร้อมกันเทลงไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ล่อเดือดอีกทีนึง กระดูกหมูกับกำลังได้ที กระดูกหมูอ่อนตะแซ่บตะแซ่บ ขั้นตอนต่อไปเป็นการปรุงพี่น้อง ย่า เขย่าเขย่าล่อแล้ว
มียี่ห้อเดียวเลย
เอาไปยังใส่ยี่ห้อเดียวแล้ว เบิ้ลแล้ว <laughs> ยี่ห้อคน ต่อไปใส่ปลาร้านะคะ จวกลงไป ปวดตัวดีขึ้นอย่างนี้พี่น้อง
สต็อกไว้ว่าอยากไอ้ยังก็ใส่อุปกรณ์
<laughs> ใส่โหลด บริเน้นบริดอก
แต่มาบ่พอ
ฮะ อีหลีนะ
โอ้ย
<laughs> ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่ลายใส่ลายนี่ละเอ้าเนี่ย
รอนะคะ รอให้มันเดือดสักพักนึง
เมื่อกี้ใส่รสดีไปยัง
ใส่ไปแล้วใส่ตอนต้ม
ใส่ไปแล้ว
รอสักพักหนึ่ง
รอแป๊บหนึ่ง
ให้มันเดือดแล้วอู้ขึ้นมาจะค่อยใส่ผักแล้วก็ชิม
โอเคจ้ะเครื่องในไก่นะจ๊ะแต่ว่าเครื่องในไก่นี่เขาจะเอาชุบแป้ง
จบ
แน่นอนมา ผักใส่ลงไปเลย มันสียุบลงคือก่อนพี่น้อง เนี่ย เอ้ยแต่แซ่บให้ สดหอนๆแนะนำนะคะกับพี่ลงโหลด
ว้าย
ข้าวเหนียวเขากันหนึ่งไว้แล้วนะจ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวกับติบมา ข้าวเหนียวเมืองยโส กระดูก อันนั้นมันเชื่อมไว้ โอ้ยสีสัน สุดยอด
ผักชีนี่หอมแน่เลย
หอมเลย กินประมาณเบิดหมู่บ้าน
มันก็ยุบลงไปเขาก็ลอยแค่
เออเดี๋ยวมันก็อยู่ให้มันเปื่อย
จานมันสุกอ่ะ
เออ
ต้นเปื่อยมันจะหวาน
อืม
รอสักพักนึง
แต่มันสีหอมแห้ง ตักเขามากินน้ำกันได้พี่น้องแก้มกินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
ก็จะ
โอเค เดี๋ยวรอบมันสุกอีกรอบนึงพี่น้องสูตรนี้ใส่ข้าวคั่วน้อยนึงเด้อ พอเห็นถั่วตัวอย่าใส่หลายโพด
บ่หลายดอก
พอมันจะพุ่งฟูขึ้น แล้วก็ปิดแก๊สเลยจ้าสุกแล้วซิมแล้วอร่อยมาก เฮ้ยหามึงเอ้ยจะเป็นเห็ดกับข้าวแซ่บ <laughs>
อุ้ยตายแล้ว
เนี่ยพี่น้อง สีผักมันจะเป็นอวดตัวใส่กันนี่ก็สีสุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปกินน้ำกันจ้า